พาชมความงดงามของท้องทะเลที่เกาะเหลาเหลียง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา จังหวัดตรัง ที่เปิดฤดูกาลการท่องเที่ยวอีกครั้ง หลังปิดเพื่อฟื้นฟูธรรมชาตินานหลายเดือน ทะเลในขณะนี้เต็มไปด้วยฝูงปลากะตักนับแสนตัว ปะการังน้ำตื้นที่สวยงาม และปลาการ์ตูนที่ว่ายคู่กับดอกไม้ทะเลท่ามกลางน้ำทะเลใส บังดาด ไกด์และผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในพื้นที่ พาดำน้ำสำรวจเกาะเหลาเหลียง จุดดำน้ำยอดนิยม โดยสามารถดำน้ำตื้นได้ง่ายๆ เพียงลงน้ำลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เมตร บริเวณแนวปะการัง ก็จะได้พบความงดงามของธรรมชาติใต้ทะเล การเดินทางไปยังเกาะเหลาเหลียง สามารถขึ้นเรือจากท่าเรือตะเสะ ท่าเรือหาดยาว และท่าเรือปากมิง โดยมีบริการทั้งสปีดโบ๊ทและเรือหางยาว ก่อนที่จะเดินทาง แนะนำให้ตรวจสอบพยากรณ์อากาศล่วงหน้าเพื่อความปลอดภัยนะคะ